ถึงเวลาจริงๆแล้วค่ะทุกท่านค่ะที่เราจะไปถอดอนาคต RATCH หลังเพิ่มทุนกับท่านท่านนี้ค่ะคุณชูศรีเกียรติขจรกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท RATCH กรุ๊ปจำกัดมหาชนอยู่ในสายกระจิมตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณภัทธิราค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชูศรีค่ะก่อนอื่นเลยจิมต้องถามแบบนี้คือ RATCH เนี่ยไม่เคยเพิ่มทุนเลยตั้งแต่อยู่ในตลาดมายี่สิบกว่าปีทำไมครั้งนี้เราถึงเราถึงเพิ่มทุนขึ้นมาคะ มันมันเกิดจากอะไรอย่างไรค่ะ
ค่ะ เอ่อคือ ค่ะ ขอบคุณค่ะ บริษัท RATCH นะคะ ตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะ
ค่ะ
ด้วยทุนจดทะเบียน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ เราใช้เงินก้อนนี้ในการขยายการเติบโตของธุรกิจต่างๆของเราถึง ยี่สิบสอง ปีค่ะ จนถึงบัดนี้เนี่ยเราก็คิดว่าถึงเวลาแล้วนะคะ
อืม
ที่เราจะต้องขออนุมัติจัดสรรหุ้นใหม่จากผู้ถือหุ้น เพื่อที่จะมาขยายการเติบโตในธุรกิจของเราอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาวค่ะ
ค่ะแล้วจะสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนระยะยาวนี่ยังไงบ้างอะคะมันจะทำให้เราเนี่ยมีกำลังการผลิตเพิ่มหรือยังไงเราจะไปลงทุนอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หลายๆท่านนักลงทุนคงพอจะทราบดีค่ะว่าโรงไฟฟ้าราชบุรีของเราค่ะ ซึ่งตั้งมาถึงตอนนั้นก็ ยี่สิบห้า ปี จะหมดอายุสัญญาซื้อขายไฟฟ้านะคะ เอ่อ ในตัวประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เมกะวัตต์ค่ะ ซึ่งเราก็ต้องหาการเติบโตต่อไปเพื่อให้กำลังการผลิตภายในปี หกแปด เนี่ยให้ได้ถึง หนึ่งหมื่น เมกะวัตต์ ซึ่งแน่นอนค่ะ ต้องใช้วงเงินลงทุนที่ค่อนข้างสูงมากนะคะทางฝ่ายบริหารก็พิจารณาแล้วค่ะว่าถ้าเรานำเงินก้อนจากการเพิ่มทุนมาใช้ในการขยายการเติบโตจะให้ประโยชน์สูงสุดต่อผู้ถือหุ้นค่ะ
ค่ะ อืมนะคะและตรงนี้เองเนี่ยเรา เราเพิ่มทุนเนี่ยสองหมื่นห้าพันล้านใช่ไหมคะ ตรงนี้เราจะไปขยายอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ วงเงินลงทุนที่ได้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะนำมาลงทุนในโครงการต่างๆ ทั้งโครงการที่มีอยู่เดิมในปัจจุบัน และโครงการที่จะมีต่อไปในอนาคต ทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ
ค่ะอันเนี้ย กำลังการผลิตเนี่ยที่ สองหมื่นเอ่อเงินเงินเพิ่มทุนเนี่ยสองหมื่นกว่าล้านเนี่ยจะทำให้มีกำลังการผลิตในส่วนของไฟฟ้าใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเนี่ยวางเป้าหมายไว้สักกี่เมกะวัตต์คะ
ค่ะ ก็คือทั้งหมดเนี่ยนะคะ ปัจจุบันนี้เรามีอยู่ที่
ค่ะ
เก้าพันหนึ่งร้อยสิบห้า เมกะวัตต์นะคะ
ค่ะ
โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ จะหายไป หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะคะ
ค่ะ
ปี หกแปด เราตั้งเป้าหมายว่าต้องได้ถึง หนึ่งหมื่น เมกะวัตต์ และมูลค่าของกิจการต้องไม่น้อยกว่า สองแสน ล้านบาท นั่นหมายความว่าในแต่ละปีเนี่ยเราจะต้องมีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นเฉลี่ย ปีละไม่น้อยกว่า เจ็ดร้อย เมกะวัตต์ นะคะค่ะ
อืม ค่ะที่ผ่านมา RATCH ก็มีการลงทุนในหลากหลายธุรกิจมากขึ้นเนาะโดยเฉพาะในส่วนของพวกโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยเราเห็นโอกาสอะไรตรงนั้นบ้างคะ
ค่ะ เนื่องจากว่าเรามีความตั้งใจที่จะสร้าง growth engine นะคะ ส่งส่งเสริมการเติบโตของบริษัทอย่างต่อเนื่อง เราก็มองว่าการกระจายรายได้เป็นการลดความเสี่ยงอย่างหนึ่งของธุรกิจของเรา
ค่ะ
เราก็เลยขยายการลงทุนไปธุรกิจที่เป็นธุรกิจคาร์บอนต่ำ และธุรกิจที่มีแนวโน้มการเติบโตในระยะยาวค่อนข้างสูง ก็ได้แก่ธุรกิจในโครงการระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานนะคะ ธุรกิจบริการสุขภาพ และธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับพลังงานค่ะ ซึ่งธุรกิจเหล่านี้นะคะ มีแนวโน้มการเติบโตสูงมากในระยะยาวค่ะ
อืมนะคะเห็นว่าจะลงทุนเอ่อมีมีการลงทุนในส่วนของโครงสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานทั้งหลายเนี่ยอันนี้เราวางวางกรอบการเติบโตไว้สักปีละเท่าไหร่นะคะ หรือว่า
ค่ะ
จะลงทุนเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ การลงทุนเนี่ยนะคะ ปัจจุบันนี้ในโครงการธุรกิจนอกเหนือจากธุรกิจภาคการผลิตไฟฟ้าเนี่ยยังมีการใช้เงินลงทุนค่อนข้างมากไม่นับไม่มากนะคะ แต่ว่าในอนาคตค่ะ
ค่ะ
เราจะขยายไปธุรกิจที่เป็น non power เนี่ยให้ได้ไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืมนะคะช่วยเล่าในส่วนของ non power ทั้งหลายให้ฟังหน่อยค่ะว่าเรามีมุมมองหลักคิดยังไง
ค่ะ ธุรกิจ non power นะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะ ก็จะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน ซึ่งได้แก่พวก เอ่อ เอ็ม อาร์ ที หรือ Motorway นะคะ หรือว่าเป็นพวก Optic Fiber ค่ะ ส่วนธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับไฟฟ้าและพลังงานนะคะ ปัจจุบันนี้เราลงทุนในธุรกิจด้าน Operation and Maintenance Service ค่ะ ที่เกี่ยวกับการผลิตไฟฟ้า
อืม
ธุรกิจทางด้าน เอ่อ บาฟ นะคะ การลงทุนในระบบเกี่ยวกับการซื้อขาย การขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิงของท่าอากาศยาน และเรื่องของ Inno Power นะคะ เป็นธุรกิจด้านนวัตกรรม อีกธุรกิจหนึ่งที่เราภูมิใจจะนำเสนอก็คือธุรกิจด้านบริการสุขภาพค่ะ และธุรกิจอื่นๆ
ค่ะ
เนื่องจากว่าธุรกิจสุขภาพหลายๆท่านทราบดีนะคะว่า เอ่อ เป็นธุรกิจทางด้านเมกะเทรนด์นะคะเอ่อ
อืมค่ะ
คนเรามาใส่ใจในสุขภาพมากขึ้นนะคะ แนวโน้มของการเติบโตธุรกิจนี้ค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะ
อืมนะคะแล้วก็ที่ผ่านมามีการรับรู้เห็นที่ผ่านมาเราก็มีการไปลงทุนบ้างบางส่วนใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ สำหรับธุรกิจด้านบริการสุขภาพนะคะ เราลงทุนในกลุ่มโรงพยาบาล Prince นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ และลงทุนในบางกอกเชนที่เกษมราษฎร์เวียงจันทร์ที่สปป.ลาวอีก
ค่ะ
เก้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งธุรกิจนี้ค่ะให้การตอบรับเป็นอย่างดีเลยค่ะ การสร้างโรงพยาบาลเอกชนที่สปป.ลาวเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ เดิมเนี่ยเราจะสร้างประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เตียง และจะขยายเป็น สองร้อยห้าสิบสี่ เตียง ซึ่งในวันวันวันหนึ่งเนี่ยนะคะ มีผู้ใช้บริการโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยนะคะ ประมาณไม่น้อยกว่า สองร้อย รายทีเดียวค่ะ
ค่ะแสดงว่าตรงนี้ก็สร้างเอ่อ กำไรให้กับเรานี่มีมีการเติบโตที่ดีเลยใช่ไหมคะในที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ ในอนาคตนะคะ แล้วเราจะรับรู้รายได้จากส่วนที่เป็น
ค่ะ
non power มากขึ้นค่ะ
ค่ะขออนุญาตถาม non power เนี่ยตอนนี้รับรู้เท่าไหร่แล้วเราวางเป้าที่จะเติบโตรับรู้เท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ปัจจุบันนี้ non power ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจหลักด้านผลิตไฟฟ้า
อืม
ซึ่งเป็นธุรกิจที่เรามีความชำนาญมาก อันนี้อยู่เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะในอนาคตเนี่ย
ค่ะ
non power จะต้องถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืมนะคะยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นแผนที่เราวางไว้ว่าจะดำเนินไปนะคะแต่สิ่งหนึ่งเลยที่มันค้างอยู่ในใจจิมมานานนะพี่ชูศรีจิมขออนุญาตถามแบบนี้ค่ะว่าคือโลกเนี่ยตอนนี้เขาลุยไปทางพลังงานสะอาดกันใช่ไหมคะ Green Energy ทั้งหลายนี่แหละแต่เรามองเห็นอะไรคือเราถึงไปลงทุนในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นโรงไฟฟ้าถ่านหินใช่ไหมคะที่เราไปลงทุนน่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยพี่พี่มองเห็นอะไรถึงเข้าไปลงทุนในส่วนของถ่านหินแล้วก็มันจะขัดกับแนวความคิด อี เอส จี ไหมของบริษัทหรือเปล่าคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คือโรงไฟฟ้าปัจจุบันนี้นะคะ ที่เป็นธุรกิจของเราหลักของเราเนี่ย เอ่อ เป็นโรงไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิงหลักหรือฟอสซิลเนี่ยนะคะประมาณ
ค่ะ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และใช้ธุรกิจ เอ่อ ลงทุนในธุรกิจพลังงานสะอาดที่ใช้ เอ่อ รูป เอ่อ โซล่ารูฟท็อป หรือพลังงานลม หรือพลังงาน เอ่อ แสงอาทิตย์ หรือพลังงานด้านชีวมวลเนี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของธุร เอ่อ ตัว capacity ทั้งหมดของเรา ซึ่ง เอ่อ การดำเนินธุรกิจเนี่ยนะคะ ก็ต้องมีการสร้างความสมดุลระหว่าง เอ่อ กำลังการผลิตที่ใช้ฟอสซิล ซึ่งตัวนี้จะสร้างความมั่นคงทางพลังงานไฟฟ้าได้มากกว่า เนื่องจากว่าการลงทุนในธุรกิจพลังงานทดแทน ไม่ว่าจะเป็นโซล่าหรือว่า wind ทางพลังงานลมเนี่ยนะคะ ยังไม่มีความเสถียรภาพมากนักนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องการกระจายความเสี่ยงในเรื่องความมั่นคงด้านพลังงาน เราก็เลยมีการลงทุนในฟอสซิลอยู่ แต่ในอนาคตนะคะ เราวางเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ เป้าหมายด้าน อี เอส จี นะคะของบริษัทค่ะ เราจะให้ความสำคัญ เนื่องจากว่ากระแสโลกนะคะ หลายๆท่านก็ทราบดีว่า อี เอส จี เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญในการดำเนินธุรกิจของหลายๆบริษัททีเดียว บริษัท RATCH ก็คิดเช่นนั้นเช่นกัน
อืมค่ะ
แนวคิดการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืนในด้านสิ่งแวดล้อมสังคมและบรรษัทภิบาลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่บริษัทใส่ใจ ซึ่งเรามองว่าในปี สองพันห้าสิบ เนี่ยเราจะต้องไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือ Carbon Neutrality ด้วยการลดการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิให้เป็นศูนย์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งแนวทางการดำเนินงานของบริษัทค่ะ เริ่มแรกเลยคือเราจะตั้งเป้าหมายการเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนเป็น สองพัน เมกะวัตต์ ซึ่งปัจจุบันนี้เราอยู่ที่
อืม
หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า เมกะวัตต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สองพันห้าร้อย เมกะวัตต์ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่งหมื่น เมกะวัตต์ นั่นคือจะต้องมีในปี หกแปด และในปี
อืม
เจ็ดแปด ต้องได้ถึง สี่พัน เมกะวัตต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป้าหมายแรกของบริษัทในด้าน อี เอส จี นะคะ ส่วนเป้าหมายที่สองค่ะ เราจะไปเพิ่มการลงทุนในธุรกิจคาร์บอนต่ำๆหรือ non power อย่างที่ท่านทราบดีอยู่แล้วว่าเราจะลงทุนในธุรกิจด้านบริการสุขภาพ ทางด้านธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับพลังงาน และธุรกิจในระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานนะคะ นอกจากนี้ค่ะ แนวทางด้าน อี เอส จี เราจะเพิ่มประสิทธิภาพของโรงไฟฟ้าเพื่อลดการใช้เชื้อเพลิงและพลังงานนะคะ และสิ่งที่จะภูมิใจนำเสนอสุดท้ายคือเรามีการปลูกป่าค่ะ
ค่ะ
เพื่อสร้างแหล่งดูดกาดูดจับก๊าซเรือนกระจกนะคะ
อืม
โดยเราจัดทำโครงการคนรักป่า ป่ารักชุมชน โครงการนี้เราทำมาร่วมกับกรมป่าไม้มา สิบสี่ ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ เราประกวดป่าชุมชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ รับรางวัลไป หนึ่งร้อยสี่สิบหก แห่งป่า หนึ่งร้อยสี่สิบหก ป่านะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราสามารถกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง แปด ล้านตันทีเดียวนะคะ
ค่ะ
สำหรับปี หกห้า ก็เช่นกัน นอกจากโครงการคนรักป่าป่ารักชุมชนแล้วค่ะ
อืม
เรายังมีแผนดำเนินการปลูกป่าอย่างต่อเนื่อง อันนี้เราจะครอบคลุมพื้นที่ถึง ห้าหมื่นหนึ่งร้อย ไร่ในประเทศไทย ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกได้ถึง
ค่ะ
หกแสนเจ็ดหมื่น ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าค่ะ
ค่ะ อ่า ขออนุญาตถามถึงโรงไฟฟ้าถ่านหินไพทอนจิมอ่านชื่อผิดไหมคะ อะไรนะคะ
โรงไฟฟ้าถ่านหินไพตันค่ะ
อ๋อไพตันนะ <laughs> ขออภัยค่ะไพตันเนี่ยที่อินโดใช่ไหมตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินเห็นบอกว่าเป็นแห่งสุดท้ายของเราที่เราจะซื้อแล้วใช่ไหมคะเป็น
ถูกต้อง
เออตรงนี้เนี่ยเขา
ยืนยันค่ะ
ค่ะคะ
ยืนยันเลยค่ะว่าเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินสุดท้ายของบริษัท RATCH ค่ะ
ค่ะนะคะ มีสัญญาสัญญาอายุของเขามีเท่าไหร่นะคะ พี พี เอ เหลือเท่าไหร่คะค่ะ
ค่ะ ค่ะ สัญญา พี พี เอ ของเขานะคะ ตอนนี้เนี่ยยังคงเหลือ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
ยี่สิบ
สุดปี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ซึ่งดีลนี้นะคะ เราได้ไปเริ่มเจรจามาเมื่อ สอง ปีที่แล้วค่ะ กว่าจะจบดีลก็ไปเดินเผอิญมาปีนี้พอดี
อืม
นะคะ
ค่ะ ยี่สิบเอ็ดปีนะคะเอ่อโหก็ถือว่าเหลือเยอะเลย
ค่ะ
แล้วก็รับรู้รายได้ในทันทีเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ เป็นโรงไฟฟ้าที่เขาสร้างอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ไปซื้อ ก็เขาก็ยังเดินเครื่องอยู่ค่ะ
อืม อืม ค่ะ อันนี้ก็จะ
แต่ขอบอกเลยนะคะว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยเป็นโรงไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูงมากค่ะ ใช้ถ่านหินที่มีคุณภาพสูงทีเดียว
ค่ะ
นะคะค่ะ
อืม ค่ะนะคะแล้วก็เอ่อ ก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยทดแทนกำลังการผลิตของเราที่จะหมดอายุ พี พี เอ ในสามปีข้างหน้าด้วยใช่ไหมคะในส่วนตรงนี้
ถูกค่ะ โรงไฟฟ้านี้เป็นโรงไฟฟ้าที่มีกำลังการผลิตขนาดใหญ่มากค่ะ
ค่ะ
กำลังการผลิตรวมเนี่ย สองพันสี่สิบห้า เมกะวัตต์นะคะ แต่สัดส่วนการถือหุ้นของเราอยู่ที่ สิบห้าจุดห้าหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น เก้าร้อยสามสิบจุดเจ็ดแปด เมกะวัตต์ เท่ากับว่าปีนี้เนี่ย ถ้าดีลนี้สามารถจบลงได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยผู้ถือหุ้นอนุมัติไปแล้วในการลงทุนในโครงการไททัน
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเจรจากับผู้ขายเพื่อให้ดีลนี้ปิดลงสำเร็จลงไปด้วยดี
ค่ะ
ซึ่งถ้าคาดว่าภายใน quarter ที่สองเนี่ยนะคะ โครงการโรงไฟฟ้าไททันนี้เมื่อเข้ามาปุ๊บรับรู้รายได้ทันทีค่ะ
อืม ค่ะ แล้วก็จะรับรู้เอ่อ ในส่วนของครึ่งปีหลังเข้ามาแบบเต็มที่และเต็มปีในตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปใช่ไหมคะ
ปีนี้เลยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะโอเคนะคะ อ่ะถ้าอย่างนั้นถามหน่อยว่า ในส่วนของไพตันเองมีโอกาสที่จะขยายขยายการลงทุนอะไรเพิ่มขึ้นไหมคะ
อ่าอันนี้นี่ยังยังไม่ยังตอบไม่ได้นะคะ แต่ปัจจุบันนี้เราถือหุ้นก็ค่อนข้างสูงค่ะ
<laughs>
สี่สิบห้าจุดห้าหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังการผลิตก็เกือบพันเมกแล้วค่ะ
ค่ะนะคะโอเคงั้นขออนุญาตถามไปต่อเลยค่ะในส่วนของเอ่อการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆของราชเมื่อกี้ก็เล่ามาเยอะมากเลยนะคะว่าเราจะลงทุนอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่นอกจากการที่จะขยายในส่วนของโรงไฟฟ้าเองแล้วเนี่ยธุรกิจที่เป็น non power เนี่ยก็เล็งที่จะขยายเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะเพิ่มสัดส่วนรายได้และกำไรเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นตรงนี้แหละค่ะมันเป็นหัวใจสำคัญเหมือนกันเนาะอันนี้เรามีการ หลักคิดยังไงนะหลักคิดการลงทุนยังไงในธุรกิจใหม่ๆของราชบ้างคะ
ค่ะ ในการลงทุนของราชนะคะ เราดำเนิน ภายใต้ยุทธศาสตร์ กลยุทธ์ สาม จี นะคะ โดย G แรกค่ะ เป็น G ที่ชื่อว่า Growth นะคะ เราจะมุ่งเน้นแสวงหาโอกาสการเติบโตค่ะ เพื่อต่อยอดและสร้างมูลค่าให้กับกิจการในอนาคตนะคะ
ค่ะ
ซึ่งโครงการหลักๆที่ลงทุนก็คือโครงการโรงไฟฟ้าค่ะ เราจะเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าให้อยู่ระดับที่เสริมความมั่นคงและความยั่งยืนนอกจากโครงการผลิตไฟฟ้าแล้ว
ค่ะ อืม
เราก็จะลงทุนในธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับไฟฟ้า และธุรกิจที่คาร์บอนต่ำๆนะคะ นอกการผลิตไฟฟ้าค่ะ และโดยการลงทุนร่วมกับพันธมิตรนะคะ โดยแสวงหาเงินลงทุนและเครื่องมือทางการเงินที่เหมาะสม เพื่อรักษาสัดส่วนของผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้น
อืม
อันนั้นคือยุทธศาสตร์แรกคือ Growth G ตัวที่หนึ่งนะคะ สำหรับ G ตัวที่สองค่ะ คือ G Green ค่ะชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นการสนับสนุนด้านพลังงานสีเขียวค่ะ เราจะสนับสนุนพลังงานทดแทนและยกระดับการจัดการด้าน อี เอส จี ค่ะ ตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ ด้วยการเพิ่มกำลังการผลิตจากพลังงานทดแทน และยกระดับกลยุทธ์ด้านความยั่งยืน และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไฟฟ้านะคะ เพื่อตอบสนองด้านสิ่งแวดล้อมสังคมนะคะ และปรัชญาภิบาลค่ะ ส่วน G ที่สามค่ะคือ G Generate นะคะ G Generate เนี่ยเราจะมุ่งเน้นเพิ่มขีดความสามารถและประสิทธิภาพด้านการดำเนินธุรกิจ เพื่อสร้างผลตอบแทนที่คุ้มค่าและความเป็นเลิศต่อองค์กรค่ะ
ค่ะ อ่านะคะก็ก็ลุยไปตามกลยุทธ์ตรงนั้นนะแต่เมื่อกี้มีคำถามมันแวบมาพอดีแล้วจิมก็เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลยนะคะว่าเอ๊ในส่วนของไพตันน่ะถ้าเราปิดดีลในไตรมาสสองนี้ อ้าวแล้วแบบนี้เนี่ย พี พี เอ ของเราเนี่ยมันจะหมดลงก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็การลงทุนใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆมันจะเข้ามาทันท่วงทีไหมคะหรือว่าเพียงพอทันทีเหรอคะกับสิ่งที่จะหมดไป
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คืออย่างที่ เรียนให้ทราบนะคะว่าพี
ค่ะ
พี เอ ของโรงไฟฟ้าราชบุรีค่ะ จะหมดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แน่นอนเป็นกำลังการผลิตที่หลักของเราทั้งหมดของราชบุรีคือ สามพันหกร้อยสี่สิบห้า เมกะวัตต์ เมื่อเทียบกับ หนึ่งหมื่น แล้วค่อนข้างเยอะเป็นหนึ่งในสามทีเดียว ฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะหาโรงไฟฟ้าเข้ามาชดเชยกำลังการผลิตที่หายไปค่ะ
ค่ะ
แน่นอนไททันเป็นตัวหลักเลยค่ะ เก้าร้อยสามสิบจุดเจ็ดแปด เมกะวัตต์ และโรงไฟฟ้าอื่นๆค่ะ โรงไฟฟ้า Renewable Energy นะคะ แต่ละปีค่ะ เราวางแผนไว้ว่าเฉลี่ยแล้วปีละต้องไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ
ค่ะ
ในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เราจะเสริมรายได้จากโรงไฟฟ้าใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในปี หกห้า นะคะ โรงไฟฟ้าแรกก็คือโรงไฟฟ้าพลังความร้อนเรียวนะคะ เป็นโรงไฟฟ้าที่อยู่ในประเทศอินโดนีเซีย เราสร้างเองนะคะ โรงไฟฟ้านี้มีกำลังการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดหนึ่งห้า เมกะวัตต์ตามสัดส่วนที่เราถือหุ้นอยู่นะคะ ซึ่งได้ ซี โอ ดี หรือเดินเครื่องแล้วเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เท่ากับว่าปีนี้โรงไฟฟ้านี้เราจะรับรู้รายได้เต็มปีนะคะ
อืม
สำหรับโรงไฟฟ้าแห่งที่สองค่ะ โรงไฟฟ้า Nexit Rad Energy ซึ่งอยู่ที่จังหวัดระยอง กำลังการผลิตของเราที่ตามสัดส่วนการถือหุ้นนะคะ คือ สี่สิบห้า เมกะวัตต์ค่ะ และเดินเครื่องอย่างเป็นทางการแล้วในเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้ค่ะ สำหรับโรงไฟฟ้าแห่งที่สามค่ะ
อืม
เป็นโรงไฟฟ้า เอส ซี จี ค่ะ หรือสหโคเจนชลบุรี ซึ่งเราเข้าไปซื้อหุ้นเมื่อปลายปีที่แล้วประมาณเดือนธันวานะคะ ปีนี้ค่ะ เราจะรับรู้กำลัง กำลังการผลิตและรายได้เต็มปี ปัจจุบันเราถือหุ้นอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ กำลังการผลิตของเราอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้าห้า เมกะวัตต์ค่ะ สำหรับแห่งที่สี่ที่จะเสริมรายได้ในปี
อืม ค่ะ
หกห้า นะคะ โรงไฟฟ้าพลังน้ำอาซาฮานในประเทศอินโดนีเซียค่ะ เราเข้าไปซื้อหุ้นเพิ่มจากโรงไฟฟ้านี้เมื่อปลายปีที่แล้วเช่นกันนะคะ จากที่เราถืออยู่ ยี่สิบหกจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันนี้ค่ะ เราถืออยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราซื้อเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำลังการผลิตอยู่ที่ แปดสิบหกจุดสองศูนย์ เมกะวัตต์นะคะ ซึ่งในปี หกห้า นี้ก็จะรับรู้รายได้จากโรงไฟฟ้านี้เพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเจ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ และที่โรงไฟฟ้าที่เรียนไปให้ทราบเบื้องต้นคือไททันนะคะ ซึ่งถ้าเราดีลนี้จบในกลางปีนี้นะคะ ก็จะรับรู้ตั้งแต่ quarter ที่สามเป็นต้นไป ซึ่งอยู่ที่สัดส่วนกำลังการผลิต เก้า ร้อยสามสิบจุดเจ็ดแปด เมกะวัตต์ และโรงไฟฟ้าแห่งที่ หก ที่จะมาเสริมรายได้ในปี หกห้า นี้นะคะ คือโรงไฟฟ้า RATCH โคเจเนเรชั่นส่วนขยายค่ะ เราถือหุ้นอยู่
ค่ะ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบร้อยนะคะสัดส่วนการถือหุ้นคือ
ค่ะ
สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า เมกะวัตต์ โรงไฟฟ้านี้จะ เอ่อ ซี โอ ดี รับรู้รายได้ภายใน quarter ที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ นอกจากกำลังการผลิตที่จะเสริมรายได้ในปี หกห้า นี้จาก หก บริ- หก หก โรงไฟฟ้าที่เรียนให้ทราบแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ยังมีโครงการที่ เอ่อ อยู่ระหว่างการก่อสร้างเป็นพวกโรงไฟฟ้า เอ่อ รถไฟฟ้าค่ะ สายสีชมพูและสายสีเหลืองนะคะ ทั้งสองสายนี้จะเริ่ม partial ซี โอ ดี นะคะ เริ่มเปิดให้บริการในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ด้วยค่ะ
อืมค่ะนะคะเอาละค่ะโอ้โห หมดเวลานะคะแต่ว่าขอขอเพิ่มไปอีกนิดนึงเพราะว่าอยากทราบจริงๆค่ะว่าตอนนี้ถ้าสรุปไทม์ไลน์แล้วตอนนี้การเพิ่มทุนอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็อยากจะภูมิใจนำเสนอนะคะว่ารายละเอียดการเพิ่มทุนของบริษัทนะคะ เอ่อ เราต้องการวงเงินลงทุนในครั้งนี้เนี่ย เงินที่จะได้คือ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ ซึ่งจำนวนหุ้นที่เสนอขายคือ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ล้านหุ้นนะคะ อัตราส่วนที่จัดสรรให้กับผู้ถือหุ้นนะคะ ตอนนี้คำตอบสุดท้ายแล้วค่ะ สองหุ้นสามัญเดิมต่อหนึ่งหุ้นสามัญใหม่นะคะ
ค่ะ อืม
ราคาเสนอขายคือ สามสิบสี่จุดสี่แปด บาทต่อหุ้นนะคะ ผู้ถือหุ้นที่สนใจนะคะ เปิดจองและสามารถชำระเงินค่าซื้อหุ้นได้ในวันที่ หกถึงสิบ มิถุนายนนี้ค่ะ ผู้จัดจำหน่ายนะคะ คือบลจ.บัวหลวงค่ะ
ค่ะก็สนใจก็ไปจองได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเอ่อจิมขออนุญาตถามในส่วนของไตรมาสสองไตรมาสสามผลประกอบการปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ผลประกอบการปีนี้นะคะ ในไตรมาสแรกอย่างหลายๆท่านทราบมาแล้วนะคะ ว่าเราได้กำไรลดลงเล็กน้อยจากเมื่อ quarter หนึ่งของปีที่แล้ว เนื่องจากรายการด้านการ write off เกี่ยวกับการบันทึกบัญชีค่ะ
ค่ะ
ไม่มีผลกระทบต่อด้านกระแสเงินสด แต่สำหรับ quarter สอง quarter สาม และถึง quarter สี่ ตามที่เรียนให้ท่านทราบค่ะ รายได้เราจะเสริมด้วยกำลังการผลิตจากโรงไฟฟ้า หก แห่งเมื่อสักครู่นี้ที่เรียนให้ทราบค่ะ
ค่ะ อ่าก็น่าจะทำให้น่าจะดีกว่าในเอ่อถ้าเทียบกับไตรมาสแรกใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะนะคะทั้งปีก็ยังคงเติบโตอยู่นะคะเอาละค่ะสุดท้ายจริงๆแล้วค่ะพี่ชูศรีจ๋าอยากให้ฝากอะไรกับผู้ชมผู้ฟังที่รับชมรับฟังตรงนี้ค่ะเผื่อเป็น เอฟ ซี ของ RATCH ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เอ่อ ดิฉันนะคะ ชูศรีเกียรติขจรกุลค่ะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับนักลงทุนผู้ถือหุ้นของ RATCH นะคะ ท้ายสุดนี้เราก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ และผู้ถือหุ้นของ RATCH ค่ะ และขอฝากทุกท่านสนับสนุนการเพิ่มทุนในหุ้นของ RATCH ครั้งนี้ด้วยนะคะ ด้วยความตั้งใจ ความมั่นคงและแน่วแน่ของผู้บริหารค่ะ ตั้งใจจะดำเนินธุรกิจของ RATCH เพื่อตอบสนองแนวทางการเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ และรักษาผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นทุกท่านค่ะ ฝากหุ้น RATCH ไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ